ข้าเอาหมดเลย
อะไรนะ เจ้าเอาหมดเลยหรือ
นี่มันไม่รู้จักเป็นตายจริงๆ
เจ้าเอาไปหมดแล้วตอนกลางคืนข้าจะเล่นอะไรล่ะ
พวกเราที่เลือกก็ล้วนถูกบังคับกันทั้งนั้นแต่เจ้าหมอนี่กลับเลือกทีเดียวสามคนข้าคอยดูว่าถึงตอนนั้นเจ้าจะเอาเสบียงจากไหนมา
สามนางนี้ผอมราวกับแผ่นกระดาษแค่ดูก็รู้ว่าทำงานอะไรไม่ได้เลยซุนเจียนเตรียมตัวอดตายได้เลย
เกิดในกลียุค ได้พบผู้มีพระคุณถือเป็นวาสนาของจิงเฉิง
หืม
นับว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ
พวกมักมากกลับพูดเรื่องลามกให้ฟังดูดีรอข้าหนีกลับไปมหาการได้ก็จะจัดการเจ้าซะ
ยโสโอหังเกินไปแล้วเห็นที่ต้องสั่งสอนเสียหน่อย
ไอ้หนุ่มข้าจะมารับเสบียงในเดือนหน้าหากเจ้าเอามาให้ไม่ได้ข้าก็จะตัดหัวเจ้าตามกฎหมาย
นี่ช่างโชคดีจริง
กลับบ้าน
เช่นนั้นน้องหญิงทั้งหลายกลับบ้านเรากันเถอะ
ซุนเจียน เจ้าเลือกทีเดียวสามคนตัวเล็กๆอย่างเจ้าจะไหวเหรอเจ้ามีเมียสามคน เดือนหนึ่งก็ต้องจ่ายเสบียงร้อยห้าสิบชั่งเจ้าจะจ่ายไหวเหรอ อย่าให้ถึงตอนนั้นแล้วต้องมาเดือดร้อนสกุลซุนของเรานะ
เขาชื่อซุนห้าวเป็นคนเลวสุดๆก่อนหน้านี้ก็เป็นคนแย่งเงินค่ารักษาของเจ้าของร่างเดิมไปทำให้เจ้าของร่างเดิมป่วยตายอย่างทรมานตอนนี้ข้าได้ครองร่างนี้แล้วเจ้าสัตว์เดรัจฉานนี่ต้องชดใช้อย่างสาสม
ข้ากำลังพูดกับเจ้าอยู่นะหูหนวกหรือไงฮะ
เออ
ฮะ เฮ้ย
เฮ้ย นี่
เจ้ากล้าผลักข้าเหรอข้าไอเศษสวะนี่ซะ ฮะ
อืม เฮ้ย
ถอยไปซะ
แหมคนสวยนี่ยังไม่ทันได้แต่งเลยก็เริ่มดูแลแล้วเหรอข้าจะบอกให้นะคนที่เจ้าจะแต่งด้วยนั้นมันเป็นแค่เศษสวะปกติอยู่ต่อหน้าข้ายังไม่กล้าหายใจแรงเลยด้วยซ้ำข้าให้มันลอดวางขามันก็ไม่กล้าปฏิเสธสักคำคงเพราะวันนี้พวกเจ้าสามคนหน้าตางดงามถึงได้กล้าฮึกเหิมขึ้นมา เศษสวะ มานี่มาคุกเข่าลง
บุรุษผู้นี้
หลังสตรี
ดูจะเป็นคนไม่เอาไหนจริงๆจะมาเป็นสามีข้าได้ยังไง
โอ้ยอย่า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 น้องหญิง ช่างเถอะ มาช่วยข้าตรงนี้มานะเมื่อครู่ท่านเจ้าหน้าที่ก็พูดแล้วการมีทายาทให้มหาอัมพรเป็นพระราชองค์การของฝ่าบาทเออเจ้าคิดจะขัดเหรอ
ข้า
ใต้เท้าใต้เท้าจัดการเลย
ข้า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 นี่เจ้าเฮ้ย
หล่นหาที่ตายบังอาจขัดพระราชองค์การโทษคือตาย
ข้าน้อยไม่กล้าข้าน้อยแค่ล้อเล่นกับเขาเท่านั้นเองขอรับ
พวกขี้ขลาดรังแกแต่คนอ่อนแอรอให้ข้าได้รับรางวัลจากระบบก่อนเถอะข้าจะจัดการเจ้าเป็นคนแรกน้องหญิงทั้งหลาย กลับบ้านกับข้า
ไอ้เศษสวะกล้าประจานข้าต่อหน้าคนอื่นข้าจะฆ่าเจ้าให้ได้
บ้านอาจจะโทรมไปหน่อยนะน้องหญิงอย่าได้รังเกียจเลยนะคะฮะ สภาพแบบนี้ถ้าเป็นชาติก่อนอย่าว่าแต่จะแต่งเมียเลยหมาเห็นก็ยังส่ายหัวหนูเข้ามาก็ยังร้องไห้วิ่งหนีออกไป
ไม่รังเกียจหรอกเจ้าค่ะหากไม่ใช่เพราะท่านพี่ข้าก็คงถูกส่งไปเป็นนางโลมในกองทัพแล้วท่านพี่ช่วยข้าไว้ข้าจะอยู่กับท่านพี่ดีๆแน่นอน
เมียคนนี้ช่างดีจริงๆค่าความชื่นชอบพุ่งเอาพุ่งเอา
เฮ้ยจนขนาดนี้ไม่ต้องรอถึงเดือนหรอก
ฮะ
สามวันก็คงอดตายแล้วมีอะไรให้น่าซาบซึ้งใจกันน่ะ
นี่เจ้าถึงกับติดลบแล้วเหรอ ฮะ
ท่านพี่อย่าโกรธไปน้องไม่ได้กินอะไรมาสามวันแล้วเจ้าค่ะ
ข้าข้ามัวแต่คุยจนลืมต้อนรับผู้เจ้าไปเลยอ่ะมามาพวกเจ้ามานั่งตรงนี้ก่อนเดี๋ยวข้าไปทำของกินให้
อืม อืม เฮ้ยโอ้ย
อือโอ้
พี่สาวทั้งสองต่อไปนี้พวกเราคือครอบครัวเดียวกันแล้วข้าชื่อฉูชิงเฉิงเดิมทีบ้านข้าทำการค้าที่เมืองวิจิตรแต่ถูกคนชั่วปองร้าย พ่อแม่เสียชีวิต ทรัพย์สมบัติก็ถูกชิงไปหมดจึงร่อนเร่มาถึงที่นี่ ชิงเฉิงยินดีร่วมมือกับพี่สาวทั้งสองดูแลครอบครัวนี้ให้ดีเจ้าค่ะ ข้ากู้จือเจียน พอรู้วิชามวย หากบุรุษผู้นั้นกล้าบังคับใจเจ้า ข้าจะลงมือเอง
อย่าเพิ่งพูดเรื่องครอบครัวเดียวกันเลยคิดหาวิธีไม่ให้อดตายก่อนดีกว่า
ระบบรีบเอารางวัลมาเร็วเข้า
ตรวจพบความชื่นชอบของฉูชิงเฉิงคือ ยี่สิบห้า สามารถจับรางวัลได้หนึ่งครั้ง
จะอดตายอยู่แล้ว เอาเสบียง เฮ้ย น้ำมันข้าวสารบะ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 หมี่เยอะขนาดนี้เลยเหรอ ตอนนี้เสบียงข้ามากกว่าคนทั้งหมู่บ้านรวมกันอีกเอ๊ย
ท่านพี่ไม่เหมือนคนชอบพูดจาโอ้อวดในเมื่อเขาบอกจะทำของกินให้เรายังไม่ปล่อยให้เราหิวแน่นอน
เหลวไหล จนแบบนี้อย่างเก่งก็แค่ออกไปขุดรากหญ้ากับเปลือกไม้มาประทังชีวิตของแบบนั้นน่ะ องค์หญิงอย่างข้าไม่กินหรอก
ทุกวันนี้มหาอัมพรมีจักรพรรดิโง่เขลาบ้านเมืองกระศึกสงครามถ้ายังมีภัยธรรมชาติต่อเนื่องคนธรรมดาทั่วไปไม่อดตายก็ถือว่าโชคดีแล้ว เมื่อครู่ข้าได้ยินมาว่าเขาเป็นเพียงบัณฑิตยากจนแบกของไม่ไหวยกอะไรก็ไม่ขึ้น ในกลียุคเช่นนี้จะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไร
น้องหญิงทั้งหลายข้ามาแล้ว มา
นี่คืออะไรหรือเจ้าคะหอมจังเลย
ฮะเขามีเสบียงจริงๆด้วย
ท่านพี่นี่มันช่างอร่อยยิ่งนักแม้แต่ตอนที่บ้านข้ารุ่งเรืองที่สุดข้าก็ยังไม่เคยกินของอร่อยเช่นนี้มาก่อนเลย
อร่อยใช่ไหม
อืม
อย่าขี้ประจบ นั่นน่ะเพราะเจ้าไม่เคยเห็นโลกกว้างข้ากินดีอยู่ดีมาตั้งแต่เด็กอาหารหรูหราเลิศรสข้าเคยกินมาหมดแล้ว
มาน้องหญิงลองดู
ใครเป็นน้องของเจ้ากันข้าเป็นถึงองค์หญิงจะลดตัวมาอยู่กับคนธรรมดาได้ยังไงตอนนี้ที่อยู่ด้วยก็เพราะไม่มีทางเลือกเท่านั้นแหละ
ค่าความชื่นชอบของผู้หญิงคนนี้เพิ่มยากเหลือเกินแต่หากทำให้เพิ่มได้จะมีรางวัลที่มากขึ้นหรือเปล่านะองค์หญิงน้อยคอยดูว่าข้าจะบดขยี้ความหยิ่งผยองของเจ้าอย่างไร
ในนี้
ฮะ
มีเนื้อด้วย
<laughs>
เขาจนป่านนี้ยังใส่เนื้อสัตว์มาในอาหารให้เรา ฝากชีวิตไว้ได้จริงๆ
เขามีเนื้อสัตว์ได้ยังไงอะ
ตราบใดที่พวกเจ้าใช้ชีวิตอยู่กับข้าดีๆต่อไปจะได้กินเนื้อสัตว์ทุกมื้อ
ของสิ่งนี้มันอร่อยขนาดนั้นจริงเหรอ
เป็นอย่างไร
อืมยอดมากข้าไม่เคยกินของอร่อยเช่นนี้มาก่อนเลยอะ
ที่แท้ก็เป็นพวกชอบกินนี่เอง ร้อน
ท่านพี่นี่ก็สามทุ่มแล้วควรเข้านอนได้แล้ว
อ๋อ
คืนนี้ข้าจะนอนเตียง
ข้านอนพื้น ท่านพี่ เช่นนั้นข้า
ห
แ
ม้ จะนอนแล้วเหรอ
เจ้ามาทำอะไร
ข้าเดาว่าเจ้าคงไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วฮะก็เลยเอาข้าวมาให้นี่ไง
ผีเข้าหรือไง
นี่ไม่มีคนนอกข้าจะไม่อ้อมค้อม ข้าเอาข้าวถุงนี้มาให้ก็เพราะว่าอยากร่วมคืนวสันต์กับเมียอกใหญ่คนนั้นของเจ้าไงล่ะ
นางเป็นถึงองค์หญิงสามแห่งมหาการเอาข้าวขึ้นรามาให้ครึ่งถุงก็คิดอยากจะมีคืนวสันต์กับนางเจ้าช่างเพ้อฝันซะจริงๆ
เจ้าขำเช่นนั้นเจ้าก็ตกลงแล้วสินะ
<laughs> ฮะ
ข้ารู้อยู่แล้วว่าเจ้าใกล้จะอดตายข้าวถุงนี้ก็คือสิ่งที่จะช่วยชีวิตเจ้าฮะ
ข้าวครึ่งถุงก็พอให้เราสามคนกินได้เดือนหนึ่งเจ้าเพิ่งรู้จักซุนเจียงแค่วันเดียวอีกอย่างเจ้าก็ไม่ได้เต็มใจอยู่กับเขาเหมือนอย่างน้องชิงเฉิงเขาจะเลือกอย่างไรก็ไม่ต้องพูดให้มาก
ถ้าหากข้ามีมลทินผู้คนเช่นนั้นสู้ให้ข้าตายซะดีกว่า
ไม่ต้องขอบคุณข้าหรอก วางใจได้ ข้าจะอ่อนโยนแน่นอน น้องหญิง ไปกับข้าเถอะ
เจ้าอย่าเข้ามานะ เมื่อเทียบกับเดรัจฉานตอนนี้แล้วซุนเจียนถือเป็นสุภาพบุรุษตัวจริง น่าเสียดายที่ข้าทำไม่ดีต่อเขาและยังดูถูกเขาในใจเขาจะทิ้งข้าก็เป็นเรื่องสมควรแล้ว นี่คงเป็นชะตากรรมของข้า
เฮ้ย
ฮะ อะไร ข้ารู้สึกว่าหมาอย่างเจ้าเนี่ยชอบเสแสร้งต่อหน้าสตรีจริงๆ เนี่ย คนสวยทั้งสามพวกเจ้าไม่รู้หรอก ตอนที่เขาคุกเข่าขอร้องข้าแล้วลอดวางขาข้าเพื่อขอให้ปล่อยเขาไปมันช่างเหมือนหมาจริงๆเลย <laughs> แหม พูดยังไม่ทันขาดคำก็เอาซะแล้วมา เจ้าลองแตะต้องข้าดูสิ เจ้ามาตีข้าสิมาตีข้าเลย
ท่านพี่อย่าวู่วามไปท่านจะบาดเจ็บเอาได้
อืม <laughs> เมื่อครู่เจ้าคิดจะแตะต้องเมียข้าใช่ไหม
ฮะ ฮะ
อ๋อ นี่
อ่ะอ่ะ
โอ้
ท่านพี่เท่จัง ดูท่าข้าจะตกหลุมรักเขาแล้ว สิ่งที่ซุนเจียงให้พวกเรากินคือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสเลิศข้าวขึ้นดาวพวกนี้จะไปเทียบได้อย่างไร
เจียน เจ้าหลอกข้าเหรอ
ข้าหลอกเจ้าแล้วจะอย่างไร พวกนางสามคนเป็นเมียข้า ข้าต้องปกป้องพวกนางอยู่แล้วเจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครกันออกไป
ไอ้สวะในเมื่อพูดดีๆเจ้าไม่ยอม ก็อย่าหาว่าข้าโหดเหี้ยมก็แล้วกัน เออโก
ไอ้สารเลวนี่มันเรียกคนมาช่วยเลย
เศษสวะอย่างเจ้า ยังหวังจะได้แต่งกับสามสาวงามล่ำเมืองอีกเหรอ ให้ข้าชมเชยแทนเจ้าก็แล้วกัน จัดการดูซิว่าวันนี้ใครจะปกป้องเจ้าได้
โอ้ย
เฮ้ยอ่ะ อ่ะ
โอ้
ดูสิใครกล้าแตะสามีข้า
น้องหญิงเจ้าเท่มากเลยอะ
ดาวน์โหลดและรับชมเพิ่มเติม